การมาปักกิ่งผมก็ต้องมาเยี่ยมชมพระราชวังต้องห้ามแลนด์มาร์คสุดยิ่งใหญ่แห่งปักกิ่งแดนมังกรอยู่แล้วและแอบแวะไปหอสักการะฟ้ากันด้วยนะครับ โรงแรมเช่าเหวยเหมินคือจุดสตาร์ทของเราวันนี้แดดดีลมไม่แรงมากตอนเช้าๆคนเลยเยอะกว่าทุกวันที่ผ่านมาผมว่ากำลังจะเดินทางไปด้วยรถไฟใต้ดินไปลงสถานีที่ใกล้ๆ Forbidden City หรือพระราชวังต้องห้ามนั่นเองแต่ว่าคิดดูแล้วจะลองเปลี่ยนมาเดินทางด้วยรถเมล์ดูบ้างก็ไม่เสียหายนะลงทะเบียนแอป Alipay แล้วสแกน QR Code ขึ้นรถเมล์กันได้เลยการขึ้นรถเมล์ครั้งนี้บอกได้เลยครับว่าหลงลงผิดป้าย <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเราเข้าใกล้พระราชวังต้องห้ามเข้าไปอีกก้าวหนึ่งแล้วเหลืออีกแค่หลายๆก้าวก็จะถึงเดินชมเมืองไปก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆบ้างก็ดีนะครับคณะเดินทางด้วยเท้าของเรามีชาวจีนสมัยโบราณปะปนอยู่ด้วยนั่นเนี่ยสวมชุดแบบนี้มาจากราชวงศ์ไหนกันนะครับ ระหว่างทางก็มีของที่ระลึกขายด้วยและถ้าคุณอยากจะเป็นชาวจีนสมัยโบราณก็มีร้านให้เช่าชุดอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ เจอทางเข้าแล้วนะฮะแหม เดินมาตั้งนานแต่ยังเข้าทางนี้ไม่ได้หักเลี้ยวไปเดินรอบๆกำแพงพระราชวังกันก่อนครับ มีนักท่องเที่ยวคอสเพลย์มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ รอบๆพระราชวังวิวสวยใช้ได้นะครับเนี่ย จากที่เราเดินชมวิวสวยๆนั้นจะได้เข้าไปชมพระราชวังกันกี่โมงนะเนี่ย เอาละครับเราเห็นทางเข้าจริงๆแล้วห้ามรถเข้าไปด้วยนะครับต้องเดินเข้าไปด้วยเท้าเท่านั้น เดินมาต่อคิวด้านตรงนี้เตรียมพาสปอร์ตแล้วก็เตรียมกระเป๋าตังค์ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจกันก่อนด้วยนะครับมาตรการของที่นี่เข้มงวดอยู่แต่ก็ปลอดภัยดีทีเดียว ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาชมใน Forbidden City หรือพระราชวังต้องห้ามแล้วนะฮะและที่นี่ก็คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมจีนโบราณที่มีความอลังการ ความลึกลับและประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 600 ปีพระราชวังต้องห้ามแห่งนี้เป็นอดีตของพระราชวังหลวงของจีนในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงมีพื้นที่กว้างขวางถึง 720,000 ตารางเมตรมีห้องถึงกว่า 9,000 ห้องและโอบล้อมไปด้วยกำแพงสูงขนาดใหญ่ตัวอาคารหลักถูกวางผังด้วยหลักฮวงจุ้ยแบบจีนโบราณอาคารทั้งหมดใช้ไม้เป็นโครงสร้างหลักและทาด้วยสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ส่วนหลังคาจะมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำจักรพรรดินั่นเอง คำว่าพระราชวังต้องห้ามนั้นมาจากอดีตที่สถานที่แห่งนี้ต้องห้ามสำหรับคนธรรมดาสามัญก็จะเข้าไปไม่ได้ ผู้ที่จะเข้าไปได้นั้นต้องได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิเท่านั้น จึงทำให้ที่นี่มีความขลังและลึกลับ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนสมัยนี้นั้น เข้ามาท่องเที่ยวด้านในนี้เองครับ เอ๊ะ ยังไงนะ แม้ลึกลับมันก็ต้องน่าค้นหาจริงไหมล่ะครับ การเข้าชมพระราชวังต้องห้ามต้องจองล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์นะครับ เขาจำกัดจำนวนผู้เข้าต่อวันเพื่ออนุรักษ์สถานที่และแนะนำให้มาแต่เช้าเพื่อหลีกเลี่ยงคนเยอะๆด้วย โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ของจีน และในช่วงที่อากาศไม่เป็นใจมีลมแรงหรือว่าลมพายุ ก็อาจจะไม่สามารถเข้ามาชมพระราชวังต้องห้ามได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้อากาศดีมากๆเลย คนเข้าชมก็เยอะด้วยเช่นกัน แต่ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระราชวังนั้น เลยไม่เบียดเสียดมากครับ เดินได้แบบชิลๆ ผมไม่ได้เดินทุกซอกทุกมุม เพราะคงใช้เวลานานมากๆทีเดียว แค่เดินตรงอย่างเดียวก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วฮะ และในที่สุดเราก็มาถึงประตูทางออกแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวพระราชวังต้องห้ามด้านบนตรงนี้ที่จุดนี้กันครับ นั่นก็คือสวนจิ่งซาน มีค่าเข้าเล็กน้อยนะครับ 10 หยวน เราก็จะเดินรวดเดียวขึ้นเนินไปชมวิวกันครับทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อหรือเหนื่อยหอบไปซะก่อน เพราะรอบๆนั้นก็มีสวนดอกไม้ให้ชื่นชมกันด้วยนะฮะ มาถึงยอดแล้วจ่าย 10 หยวนเพื่อมาชมวิวมุมนี้โดยเฉพาะเลยครับ ทุกคนคิดว่ามันคุ้มกับค่าเหนื่อยไหมครับ มองจากมุมสูงอลังการใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ใช้เวลาซึมซับบรรยากาศไปเรื่อยๆ คนก็เริ่มขึ้นมาเยอะมากแล้วเช่นกัน ล่ำลายอดสวนจิ่งซาน และพระราชวังต้องห้าม ผมขอให้คะแนนทั้งสองที่นี้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ ในเมื่อวันนี้ยังไม่หมดลง งั้นก็ขอไปที่ Temple of Heaven Gate หรือหอสักการะฟ้า จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาชมให้ได้ คุณจะมาด้วยตีตี้หรือรถไฟก็ได้ ใช้เวลาไม่มากครับ อยู่ใกล้นิดเดียว ถือว่าสมควรที่จะต้องมา ดูจากแผนที่แล้วจะไปถึงอาคารกลาง เราต้องเดินตรงไปสักพักเลยนะครับเนี่ย ไปครับ เดินกันอย่าได้ท้อถอย มาเที่ยวทั้งทีต้องไปให้ถึงๆครับผม เราเสียค่าเข้าเล็กน้อย ยังไม่ทันเหนื่อย เราก็จะได้เจอกับหอสักการะฟ้า หรือที่คนจีนเรียกกันว่าเทียนฐาน โดดเด่นที่สุดนั้นก็คือ หออธิษฐานเพื่อพืชผล อาคารทรงกลมอันเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ มุงหลังคาสีฟ้า3ชั้น เป็นตัวแทนของท้องฟ้า และตั้งอยู่บนฐานหินอ่อน3ชั้นอย่างสมดุล นี่ไม่ใช่วัดธรรมดาธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่จักรพรรดิแห่งพระราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง ใช้ประกอบพิธีกรรมขอพรจากสวรรค์ ให้บ้านเมืองสงบสุข ฝนตกตามฤดูกาล และเก็บเกี่ยวพืชผลได้อย่างอุดมสมบูรณ์ ใช่ครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปซะแล้ว มาดูด้านในหอกัน เข้าไม่ได้นะครับ ได้แต่ชะเง้อมอง เก็บบรรยากาศให้ชมได้เล็กน้อยฮะ ข้างในเนี่ยก็สวยงามอยู่นะ และถ้าเราเดินทะลุไปที่ประตูตรงนี้ ก็จะไปบริเวณที่เรียกว่าแท่นบูชาฟ้า ซึ่งถือเป็นจุดศูนย์กลางของพิธีกรรม แต่ไกลอยู่พอสมควร ไม่ทันได้เดินไป คณะทัวร์ของเราก็หิวข้าวกันซะแล้วนะครับ ใครที่ได้ไปชมแท่นบูชาฟ้า ก็มาคอมเมนต์แนะนำเล่าสิ่งดีๆให้ฟังกันบ้างนะครับ และวันนี้ก็ขอให้คะแนนเทียนฐานไว้ที่ 7 คะแนนครับ 1 วันที่เมืองปักกิ่งเนี่ยคุณไปได้กันกี่ที่ครับ เล่าให้ผมฟังบ้างนะ